ตอนนี้ก็ ย่างมาฮอดอัน ครึ่งทางนะพี่น้อง ผากห้วยแล้วเพราะว่าข้ามห้วยมาก็แม่นเป็น เขตหน้าอีกทงหนึ่ง ที่ว่ากำลังสิไปเนาะทุกคนเนาะ เขาแต่ละเจ้าก็คือเห็นนะทุกคนเนาะเพราะมันเป็น เขาหน้าหว่านหรือว่าเขาหน้าหยอดบางคนก็หยอดเนาะบางคนก็หว่าน เพราะว่าหน้าผากห้วยนี่มันจะเฮ็ดลำบากนะทุกคนเพราะว่า เอ่อน้ำห้วยนี่สิมาแหละ ลางเทื่อก็การเดินทางนะทุกคนรถล่างก็ไปมายาก ถนนหนทางก็เปลี่ยนแปลงไปทุกปีนะทุกคนก็เลย ไผก็ พากันหยอดพากันหว่าน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็สิหญ้าก็สิขึ้นหลายกว่าหน้าดำนะทุกคน เขียวคักตอนนี้ก็ฝนตกลิ้นน้ำเด้อนี่แต่โอ้ย บ่ดอนกำลังย่าง ผู้ใดตกย่างไปอีกใกล้เติบข้ามภาค ห้วยน้อยไปอีกน้อยนึงแล้วก็ ก็ย่างไปอีกก็สิก็สิฮอดนะทุกคน ใกล้คือว่าบ่ใกล้ พอกระเทิน <laughs> เฮาย่างไปเรื่อยๆเด้อบาดนี้ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดมาถึงแล้วทุกคนเนาะแต่ว่าบ่ดอนบ่ได้ถ่ายอันบรรยากาศที่ว่าย่างมาเนาะทุกคนเพราะว่ามันทางมันลำบากเนาะทุกคนมันก็เลยแบบว่า จับโทรศัพท์ยากแน่เนาะทุกคนแต่ว่าก็มาฮอดคือเก่าทุกคนนี่ บรรยากาศตรงไร่ตรงนาหน้าหว่านเด้อบ่ดอนหว่านได้ปีนี้ ปีกายกับหว่านคือกัน แต่ว่าปีนี้เขียวเขียวยางกายมาผู้อื่นนี่เหลืองอยู่เลยทุกคนแนมไปนะ เพราะว่าหากใส่ปุ๋ยวางติดก่อนเนาะก็เลยเขียวแน่ หญ้าก็บ่หลายปานใดปีกายนี่หลายเด้อทุกคน ปีนี้บ่ปานใดแต่ว่าไร่ใกล้ๆเถียงนี่หลายนะทุกคน เถียงก็เก่าแก่แห้งนะทุกคน ยังดีที่ว่ามีกกมะกะถินสองกกพอได้กิน กับกกมะขามนี่แหละมะขามกลางเนาะส้มก็บ่ส้มหวานก็บ่หวาน สภาพเถียงนากับเถียงนาซี่ บางคนเขาก็ดำนะทุกคนแต่ว่า ส่วนหลาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สิแม่นหว่านเบิดเนาะแถวห้วยนี่แถวปากห้วยทางนี้นี่ กายแล้วไผ่ไปแถวตอนเสาไฟฟ้าแห้งสูงก็สิเป็นเขตบ้านโพนสิม แถวนี้ก็สิเป็น แถบเขตบ้านห้วยนะทุกคน ก็ข้ามห้วยมาสองบอนพุ่นแหละห้วยน้อยกับห้วยใหญ่ทางพุ่นนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป เบิ่งอันกกเขากกน้ำนี่แหละ เดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะ คันนาก่อนบาดนี้ มีน้ำตุกหนึ่ง ไปเลยทุกคนไปเลย อันนี้ก็จะเป็นไฮ่น้อยที่ว่าหญ้าหลายกว่าหมู่นะทุกคนแต่ก็เขียว ข้าวนี่โอเคเลยทุกคน รู้สึกว่าเขียวเสมอกันเลย บ่าวดอนว่าอาทิตย์หน้าบ่าวดอนจะมาตัดเนาะทุกคนตัดปลายข้าวให้มันสั้น เพราะว่าอีกประมาณอาทิตย์นึงก็สิโอเคแล้วเนาะเพราะว่า อ่าเห็นเขาเจ้าก็ตัดแล้วเนาะทุกคน นาใกล้กันแม่นเพิ่นก็ตัดแล้วเห็นแป๊ดแป๊ดแป๊ดอยู่เนาะ อาทิตย์หน้าก็สิตัดแป๊ดแป๊ดคือกันละบาดนี้ เขียวเขียวเขียวคักข้าวถือว่าโอเคแล้วปีนี้พี่น้อง นาไฮ่ใหญ่ เฮ็ดโคตรลำบากเลยไฮ่นี่ทุกคน ไถก็ยากคาดก็ยากเหนียวเหนียว เดี๋ยวไถนั่นอีกก็เหนียวคือกันไถไถยากไฮ่นี่ก็ยากอยู่เนาะทุกคนนี่ อัดน้ำอัดในก่อนวันใดหัวก็อัด โอ้ไฮ่นี่ ไฮ่นี่ทางกลางอยาก อยากเพียกินมาจักเนาะคือเหลืองแท้เนาะพี่น้อง จะพาทุกคนไปชมทางไฮ่อันไฮ่ใหญ่ซะก่อน โพดน้อยตะกี้เป็นกกตะพอ แต่ว่าจูดทิ่มแหละมันตายนะทุกคน ตะกี้เป็นห่มเด้ เวลาเกี่ยวข้าวนี่ก็นั่งอยู่นี่แหละทุกคนห่มใหญ่เติบอยู่เด้ เสียดายอยู่กกนี่เสียดายเสียดายบ่มีห่ม มีคนมาเกี่ยวเอาหญ้าได้นี่เนาะ บ่ดอนคิดว่าถ้าใส่เบ็ดนี่คือสิได้อยู่แถวนี้ เพราะว่ามันใกล้ห้วยแหละลางเทื่อน้ำทางมาแล้วก็ปลามันก็บืนเนาะช่วงนั้น ตะกี้ปลาหลายๆเด้อพี่น้อง บ่ดอนมานี่นั่งเล่นอยู่เถียงนี่ แต่ข้าวบ่ทันได้เฮ็ดเวียก หาเบ็ดมาใส่เบ็ดมีอยู่สี่ห้าคัน สี่ห้าคันแล้วมาใส่ลองใส่เล่นเบิ่งนอนๆเล่นอยู่เถียงเนาะ บ่มีหยังเฮ็ดตะกี้ได้ปลาคอโตส่ำแขนนี่เนาะพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ฮู้คือกัน อัดน้ำก่อนเพราะว่า ไฮ่ใหญ่มันอยากหัวไปเนาะทุกคนเพราะว่าหัวไปทางพุ่น ถ้าหัวใส่ไร่นาเราเองบ่เป็นหยังหัวไปทางอื่นบ่ได้ เดี๋ยวบัดยามเบิดผลแหละเพื่อสิฮอดยามเกี่ยวข้าว มันสิบ่มีน้ำเนาะทุกคน โอ้หญ้านี่ก็หลายดีเนาะงามอยู่เด้หญ้านี่ อันนี้ก็แม่นนี่ทุกคนไฮ่นี่ก็บ่ยากปานใดแต่ว่าตอนเกี่ยวนี่ปื๊ด โคตรลำบาก อันนี้แม่นนาเขาเจ้าเด้อทุกคนนี่ เหลืองอีหลีว่ะเขาเจ้าบ่ใส่ปุ๋ยบ่เนาะ ฮะนี่ของเฮาเขียว แตกต่างกัน บ่แม่นญ้องของเจ้าของนี่เนาะแต่ว่า มันเป็นเรื่องจริง <laughs> เขียวเนาะทุกคน มาเบิ่งทางพี่นี่ เหลืองออกเหลืองๆใบแบบเหลืองๆเนาะทุกคนเนาะ ก็แปลกคือกันเป็นเฮาใส่ปุ๋ยไปจักเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวดอนก็บ่บ่ได้ชำนาญในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาดอก ยามมาเบิ่งก็คือในนี่แหละว่างแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์ก็เฮ็ดเวียกนะทุกคน เลาะคันไร่คันนา พาทุกคนมาชม โอ้น้ำหลายที่สุดนี่ โอ้น้ำหลายน้ำหลาย แต่ก็บ่ขาดบ่รั่ว นี่ทุกคนมันมักซึมบ่อนนี่ เดี๋ยวบ่ดอนจะ โอ้นกนกนก โอ้นก เดี๋ยวบ่ดอนจะ ขุดดินมาถมบ่อนนี้กันเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเราจะถ่ายใหม่ แต่ตอนนี้น้ำรั่วแล้วเจอน้ำรั่วแล้วพี่น้องนี่ โอ้ นี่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  โอ้ ไหลไปทางห้องหูกระปูเลยได้นี่ไหน โอ้ นี่นี่ อ่าเดี๋ยวเราจะอุด อุดรูกันเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้ทำการอุดรูเรียบร้อยนะทุกคน แล้วเราก็ มาปานคันหาหน่อยหนึ่งเพื่อว่าบ่ให้น้ำมันทังเนาะทุกคนบ่มันคันมันต่ำแห้ง ทางนี้ก็เป็นร่องกลางใช้เข่าแบบว่าเวลาเราหว่านแล้วแล้วเราขาดกบแล มันสิกวดไปเบิดแล้วมันเป็นห้องเนาะทุกคน ห้องขี้ไถเลย <laughs> ไปต่อไปต่อพี่น้อง กล่องก็อยากสั่นแน่น้อยหนึ่งเพราะว่า คันหน้ามันบ่เพียง บ่หลุดปุดปิด สิพาทุกคน เดินส้มต่อ เอามาอัดเรียบร้อยแล้วก็ ย่างไปเรื่อยๆอันนี้บ่บ่อัดก็ได้เพราะว่ามันยังเทิงยังสูง บรรยากาศตอนนี้ก็เช้าตกลิ้นแล้วแต่ว่า อากาศก็ครึมๆน้อยหนึ่งเพราะว่ายามฝนเนาะทุกคนเนาะ อากาศเย็นๆแน่ เดี๋ยวเราจะพาไปคนไปเลาะเบิ่ง ทางทางพุ่นก็ได้ หากระปูก็บ่เห็นนะทุกคนเนาะ สิได้หาแนวอื่นอยู่แบบนี้ มันจะไปลกหญ้าอยู่ทางพุ่นอยู่เนาะเพราะว่ามันหลาย อื้อหือมันหญ้าเขาเจ้า หน้าใกล้กัน เพิ่นบ่มีเวลาเพราะว่าหน้ามันหลายบอน คือเฮาหน้ามันมีบ่หลายบอนมีบอนเดียวสองบอนเฮาก็ได้มาลกอันนี้สิบ่ดอนสิลกหญ้าตัวนี้ขึ้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจัง ส้มใหม่ ตอนนี้ก็บ่าวดอนก็ได้ทำการเฮ็ดภารกิจเรียบร้อยนะทุกคนเนาะ ถึงลกหญ้าถึงอันอัดน้ำบ่ให้น้ำรั่วในคันนานะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็บ่าวดอนก็จะได้เดินทางกลับเฮือนแล้วเด้อบาดนี้ทุกคน เพราะว่ามันก็สวยแฮงแล้ว สิบเอ็ดโมงปลายแล้วทุกคนเนาะ บ่าวดอนก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ทุกคนเนาะ อ่าเอาบรรยากาศเย็นๆซุ่มซ่ำมาให้เบิ่งแล้วก็ข้าวเขียวๆงามๆเนาะทุกคนเนาะ ก็สิบ่มีหยังหลายนะทุกคนเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวดอนแหน่เด้อ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีคือเก่า